อุ้ยสวัสดีครับ พูดดิสวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาเล่น Roblox กันอีกเช่นเคย ทำไมหน้าจืดสปอนบ๊อบ บอกแล้วมันมีบางคนที่เล่นโคตรเก่งอ่ะ เอาพูดไม่ทันขาดทัน
อุ้ย
ว้าย
ออกไป ออกไป โอ้
ตกใจ คุณ มันอาจอยู่ก็ได้ที่วันที่ตายของคุณเลยนะ ยิงสิยิงกดยิง
ยิงไงอ่ะ
ยิง กดยิง
เออ
เอาพูดสวัสดีครับวันนี้เราก็จะพูดเร็วๆเลยนะสวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่เกม Roblox กันอีกเช่นเคยเราอยู่ในแบบ Cat นั่นเองแบบที่เหมือน Murder City ตูอะไรอะ
ติดตีตู่
ไม่หานะ
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย
มึงมา
เธอพูดอะไรอะว้า บอกแล้วว่ามีคนเล่นเก่ง แล้วก็อยู่ใน map Cat นะฮะไม่ใช่คิดแคท
หูว่าอย่ากินเสร็จแล้วหูพี่จะแตก
พี่อิงระวังตรงนี้มันเป็นจุดกะ
โอ้ยก็พี่ไม่เห็นพี่ยังไม่ได้ถือปืนเลย
พูดยังไม่ทันขาด
มันโหลดช้ามันโหลดช้า
นี่ เอฟเฟกต์การตาย